ครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องศิริชัยchannel วันนี้มาถ่าย
ไปทางนู้นไหม เราจะอยู่ที่เดียวเหรอ
ที่เขื่อน คลองด่านนะครับ เดี๋ยวดู เขื่อนคลองด่าน นะครับ เคยมาเที่ยวตั้งแต่สมัย 30 ปีที่แล้ว วันนี้มาใหม่ นะครับมาดูเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวดูกันทั่วๆ มาให้ดูบรรยากาศ เขานะครับเขา เขื่อนคลองด่านจังหวัดนครนายก
ปีนี้น้ำแห้ง น้ำแห้งเยอะ
อันนี้เป็นภูเขา นะครับ
เราเคยมาเนี่ยน้ำเต็ม
กว้างใหญ่ไพศาล มีเรือนักท่องเที่ยว รับจ้าง
เรือรับจ้าง ไปข้างในก็ได้
เรือรับจ้างเรือรับจ้าง
เดี๋ยว ใส่กันหมดใช่ไหม
เดี๋ยวใส่กุญแจมือไว้
คลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายเรือเหรอ
เขื่อนคลองด่าน